เพิ่มยศไปช่วย
ครับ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 
โยมรับ
ก่อนที่จะมีพิธีคารวะนะครับต้นเงินที่ นำมาถวายกฐินเป็นการเพิ่มเติมนั้นนะครับก็นำมาถวายได้ก่อน นะครับ
ทุกคนมาไหว้ท่านกันเร็ว
พวกเรานั่งลงครับ อันนี้ศิษยานุศิษย์คณะใหญ่ที่มาจากกรุงเทพมหานครเนาะ ก็จะเป็นตัวแทนของเราท่านทั้งหลาย
สาธุ ปิติยินดีนะ แม่ ลูกแก้วมาแล้วเหรอ
มาแล้วค่ะ
อ้าว
ถ่ายรูปหันหน้ากลับ
กลับหลังหันถ่ายรูปก่อน เดี๋ยวทานข้าวกันนะคุณโยมเดี๋ยวทานข้าวกัน
ชุดแรกนี้ก็จะเป็นชุดของเจ้าภาพกฐิน กองใหญ่นะครับที่มาจากกรุงเทพมหานครและญาติพี่น้องที่ใกล้ชิดที่ร่วมเดินทางมาด้วย
จัดโรงครัวโรงทาน ชาวอำเภอบ้านดุงโรงทานต่างๆมากมาย กินด้วยเอากลับบ้านด้วยก็ได้
สุขสันต์วันเกิด
มุทิตาสักการะท่าน
นะครับสักการะ
ให้สุขภาพแข็งแรงเป็นกำลังสำคัญกับ
พอดีมันมีน้อยเดี๋ยวโอกาสหน้าแล้วกัน
พระพุทธศาสนา
สัง ในหลวง
เดี๋ยวไว้โอกาสฉลอง
ใช่
อันนี้มีแค่2 องค์เดี๋ยวจะตัด
ใช่โอ้ ว้าว สาธุ
อันนี้ขนาดให้เฉพาะเนรเดี๋ยวแล้วแต่ท่าน มี25 เหรียญแล้วแต่ท่านรักใครชอบใคร
เหรียญใครเนี่ยนี่เหรออันเดียวกัน
ในหลวง แต่ไม่ได้เลี่ยม
ไม่ได้เลี่ยมอันเดียวกันแต่ไม่ได้เลี่ยม
เลี่ยมไม่ทันใช่ใช่ใช่อันนี้เผื่อท่านจะให้รางวัลพระเณรยังไงก็
ได้ พระพุทธรัศมี
โอเค
คล้ายๆอยู่
เกิดไม่
อุดร
ที่วัดโพธิสมภร
นี่เหรอ
ครับครับวัดโพธิสมภร
ยุ่ง
พอดี
เรื่องอะไรถือโอกาสลาหลวงพ่อตอนนี้กลับวันนี้
เดี๋ยวทานข้าวแล้วก็กลับกันได้เลย
อาจจะข้าวเสร็จแล้วกลับไปเลย
ลาท่านเลยนะเดี๋ยวไป
ครับ
อนุญาตเลย
เจอนะ
ครับครับครับขอบคุณมาก
จ้ะ สงสัยอยู่นิดนึงที่หลวงพ่อไปบวชนี่ใครไปบวชหลวงพ่อหน่วยงานไหนไปบวชที่
นะ ยุวพุทธิกสมาคม
อ๋อ
ยุวพุทธ
ถ้าอีก 2-3 ปีผมไปบวชได้ไหม
ได้
ว่าอายุขนาดนี้บวชได้ไหม
เดี๋ยวไปทุกปี ได้
เลอโอ้ย
ดูสิ
ขอให้แข็งแรง
ตุลา
ขอให้แข็งแรง
ถ่ายตรงนี้ถ่าย
ถ้างั้นเดี๋ยว
ช่วยเหลือตัวเองได้เป็นเบื้องต้น
นี่ยก
ขาแข็งแรงช่วงล่างแข็งแรงก็ได้
อายุขนาดนี้ก็บวชได้
อันนี้ ไม่ต้องเมื่อกี้ถ่ายแล้วใช่ไหม
เรา
เดี๋ยว
เดี๋ยว
คิวยาวคิวยาว
เจ้าภาพท่านคณะต่อไปนะครับที่จะถวายจตุปัจจัย แก่พระเดชพระคุณ พระเทพวัชรญาณกวี
อ้าว
เนื่องในโอกาสที่สำคัญทั้งในวันเกิดวันคล้ายวันเกิดและก็
ชัยภูมิ ฮะ ชัยภูมิ
ในวันที่ได้รับพระมหากรุณาธิคุณโปรดเกล้าโปรดกระหม่อม
มาลูก ถ่ายรูปก่อนไปถ่ายตรงโน้น
แต่งตั้งนะครับเป็นพระเทพวัชรญาณกวี
ไปถ่ายตรงโน้น
ยังความ ปลาบปลื้มปิติ มายังบรรดาศิษยานุศิษย์ ทุกท่านนะครับที่ได้มาร่วมแสดงความ มุทิตาจิตกันแล้วกันเนาะบ้านเราเรียกว่าแสดงความยินดี หรือจะเป็นการมุทิตาจิต
โอ้
เดี๋ยวจะถ่ายรูป จับด้วยกันเลย
โอ้มา ดอกบานเลยนะ สุรวิทย์ กำลังให้ออกแบบ โรงเรียนเนนให้อยู่นี่คุณแม่บอก
พี่สาว
พี่สาวอ่ะนี่คุณแม่
สาวกับญาติญาติครับ เป็นป้าเป็นอาเป็นน้าครับ
พี่ปานาอา
อยู่ตรงไหนชัยภูมิอ่ะ ฮะ นครสวรรค์
นครสวรรค์
คอนสวรรค์ชัยภูมิ
คอนสวรรค์ คอนสวรรค์เป็นอำเภอเหรออ๋อ นึกว่านครสวรรค์
อำเภอคอนสวรรค์ทางขึ้นเขื่อน
อ๋อโอ้ยทำไมเราไม่เคยไปเลยวะเนี่ย
ในจุฬาภรณ์ โอ้หน้าไปได้ครับหน้าไป
คอนสวรรค์ สวยนะ
ครับ ทางขึ้นเขื่อนจุฬาภรณ์
เขื่อนจุฬาภรณ์อยู่นั่นน่ะอ๋อ
ใช่ครับ ทางขึ้นคอนสวรรค์ทางขึ้นจุฬาภรณ์
อ้าวมา เดี๋ยวใคร อยากจะถ่ายรูปก็มาถ่ายกัน แล้วก็มา
อันนี้ กฐินของเจ้าภาพ
เอาพานมา เอาพานมาให้ญาติโยม วางเลยแม่จ๋า
ท่านที่มาร่วมงานกฐินนะครับที่จะ ทั้งต่อยอดกฐินที่จะแล้วก็ที่จะถวายเป็นการ ส่วนตัว
อาตมาภาพลืมบอกไปอีกข่าวหนึ่งก็คือ ได้สร้างบ้านให้ คนที่ลำบากยากจนสองหลัง ผ่านท่านในอำเภอ สุริยนต์ หลังละ 60,000 บาทพร้อมด้วย อุปกรณ์ต่างๆเนื่องจากว่าบ้านทั้งสองหลังนี้มีลูกสาวกำลังเรียนหนังสืออยู่ เป็น กำลังเป็นสาวแต่บ้านไม่มีประตูหน้าต่างไม่มีที่มุงบัง ก็เกรงว่าจะเกิดอันตรายขึ้นมา ท่านในอำเภอท่านสำรวจดูแล้วท่านขอ ความอนุเคราะห์ไปอาตมาภาพก็เลยจัด รายละเอียดต่างๆก็อยู่ที่ท่านในอำเภอก็เลยขอแจ้งให้ญาติโยมทั้งหลายได้ทราบโดยทั่วกัน
คณะต่อไปเชิญเลยครับ
มา
แนะนำตัวเองได้เลยนะครับ
โอ้ไม่ยังนี่
ว่าเป็นท่านไหนมาจากอะไรยังไง
เอาสบู่สาธุ
ตอนนี้ท่านให้โอกาสและพวกเราได้
อยู่ใส่ล่ะ
อยู่โรงงานสบู่นี่ผม
เข้ากราบอย่างใกล้ชิด
เอานี่
ครับ
เอ้ยแม่บ้านอยู่ใส่ล่ะ
ในบ้านบ่ได้มาผมอยากงานผม
ยากหลายแม่ไว้เนาะ
ครับผมก็เลยมาผู้เดียว ขึ้นกับบ่ได้มา
เป็นไงล่ะ
ครับผม
ขายดีบ่
ครับครับดีดี
ขายดีบ่
ครับดีอยู่ครับดี
บ่ต้องไปเล่นไอคอนเด้อเจ้าอย่า
ครับ
ขายสบู่ดีแล้ว
ครับ
ค่อยๆเฮ็ดไป
ครับตอนนี้ผมซักฟอกครับ ผ่านแล้วครับ
เห็นบ่ไอ้มาดามเฮงเห็นบ่
ครับ
เฮ็ดกล่องสวยๆเฮ็ดคุณภาพขึ้นมาให้ดีๆ
ครับ
ให้มีหลากหลาย
ครับ
ภายใต้ยี่ห้อนั่นแหละ
ครับ
ให้มันมีคุณภาพหลากหลาย หลายแพ็กเกจจิ้งนี่ก็ดีนะสำคัญดีเนาะ
ครับครับแม่น
คุณภาพ
ที่ไปได้ดีนะครับ
ดีไปได้ดี
ครับสาธุครับสาธุ ครับ
ดีแล้ว
ครับครับผม
ปวีนา แล้วเป็นยังไงน้ำท่วมอ่ะได้ของเราเนินใช่ไหมอยู่บนม่อน
แต่บ้านเก่าอะค่ะสามหลังที่
โด
เคย
นเรียบร้อยอ่ะ
สามหลังค่ะ
น้ำหลากเหรอ
สามหลัง
หมด ท่วมหลังคา
ก็เข้าไปครึ่ง